สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพบกับทาวน์เฮาส์ 2 ชั้น ทำเลบ้านกล้วยไทรน้อยนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านพิชาดานะคะ เป็นบ้านรีโนเวทตกแต่งใหม่ทั้งหลังค่ะ เป็นตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนี้เราให้หมดเลยนะคะ เนื่องด้วยว่าบ้านเราเป็นบ้านรีโนเวทอะค่ะ เราก็เลยจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ รวมถึงทาสีเก็บงานให้ใหม่หมดเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะคะ มาดูข้างบนกันเลยค่ะ อ้อ ด้านล่างมีห้องกั้นให้หนึ่งห้องนะคะ ไปด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ติดอยู่ถนนเมน สามารถค้าขายได้ค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ ทำเลดีค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง แถมยังเดินทางสะดวก ใกล้มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่ไกลกับเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ